เจ้าสำลีปัญญาสูเจ้า วันนี้มานำเสนอปลาส้ม ผลิตปลาส้มเอ่ออันนี้อันนี้จะเป็นของของรุ่นเก่าเจ้า อันนี้ของตีดังเดิมเจ้าตียะมาเนี่ยเจ้าสองอย่างจะมีปลาส้มกับปลาทรงเครื่องเนี่ยเจ้าพูดถึงว่าเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เจ้า ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่อาจารย์เปิ้นเอ่อนำเสนอแนะนำให้ให้ทำเนี่ยเจ้า ความเป็นม้าของกลุ่มในสมัยตะกอนนี่ก็เออไปเป็นลูกจ้างเพิ่นมาก่อนเนาะได้เป็นลูกไป ไปรับจ้างตากป่าเปิ้นก่อนเนาะอู้ง่ายๆแล้วหลังจากนั้นมาเปิ้นก็ใจเล่ป่าใจเอาก้างออกใจลอกหนังเนี่ยเจ้าเออเสร็จแล้วเขาก็เอาเอาเอาจำเอาเนาะจำเสร็จแล้วเขาก็เอามาพัฒนา พัฒนาเป็นของตัวเก่าเอ้เจ้าเขาเลิกเป็นลูกจ้างไปแล้วแล้วเขาก็มาทำของกิจกรรมของตัวเก่าเอ้เจ้า จุดเด่นคือป่าสดเน้นสะอาดเจ้า ป่านี่ต้องสดทุกตัวเจ้า ป่าเน่าป่าเสียนี่เอามาเนี่ยเจ้าเอ่อรสชาตินี่ก็จะพอดีบะเกมเจ้า รสชาตินี่ใจได้เจ้า ขายแต่ขายทางออนไลน์นี่แม่ขายกันเตือนเนาะหัวเนาะแต่ส่วนมากจะขายในตลาดตลาดโต้ยแล้วก็ตีเส้นทันเนี่ยนะเจ้า มีเจ้าก็คิดว่า คิดว่า <laughs> คิดว่าคงจะดีอะเจ้าเพราะว่าเขาได้การพัฒนาเพราะว่าอาจารย์เปิ้นก็มีตัวสินค้าเฮ้อการพัฒนาถุงการพัฒนาเพศกันอย่างเงี้ยเจ้า เพราะว่าอาจารย์เปิ้นแนะนำเพื่อว่าต้องญาจะเอียเจ้า